สวัสดีลูกเพจทุกๆท่านและผู้ติดตามทุกๆคนนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ ยี่สิบหก มกราคมนะครับ ว่ามีคู่ไหนในลีกไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้าง เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลไทยลีก สอง ระยองเอาชนะแพร่ยูไนเต็ด สาม ประตูต่อ สอง ผลฟุตบอลเอเรดิวิซีเนเธอร์แลนด์ พี อี ซี โซเอาชนะวินเทจไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ผลฟุตบอลเอสเตอร์ดิวิซีของเนเธอร์แลนด์ เทสตาเสมอเดนบอส ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ โรดาเจซีเสมอยองอูทัก ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ เฮลมอสสปอร์ตเอาชนะ เอ็น อี ซี เบด้า หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ โคนิงเกนเอาชนะเอเซนอังมายุวชน สี่ ประตูต่อ หนึ่ง เอฟ ซี เอลเฟนพ่ายกับด้าน เอ็ม วี วี มาดริดไป ศูนย์ ประตูต่อ สาม เดอะกราฟสครับเอาชนะ วี วี เฟลโลไป สาม ประตูต่อ ศูนย์ และเดนฮาร์ดเอาชนะเอมเมนไป สาม ประตูต่อ ศูนย์ ผลฟุตบอลเซกุนด้าลีกาของสเปน เอบาเอาชนะมิลันเดสไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ผลฟุตบอลลีกา สอง ของเยอรมัน ฮันโนเวอร์เอาชนะเนิร์นแบกไป สาม ประตูต่อ ศูนย์ และไกเซอร์สลาวเทิร์นเอาชนะชาลเก้ ศูนย์สี่ ไป สี่ ประตูต่อ หนึ่ง ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียบีอิตาลี คาตันซาโลเสมอทางด้านปาเลโมไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมัน ไอทักแฟรงก์เฟิร์ตเอาชนะไมน์ไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี กายาลีพ่ายกับด้านโตริโนไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศส โอลิมปิกลียงพ่ายกับด้านแลนไป สอง ประตูต่อ สาม ผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปน อามาเรียพ่ายกับด้านอาราเบสไป ศูนย์ ประตูต่อ สาม ผลฟุตบอล เอฟ เอ คัพของอังกฤษ เชฟฟิลด์เวนเดย์เสมอโคเวนทรีซิตี้ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง เชลซีเสมอแอสตันวิลล่า ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ บริสตอลซิตี้เสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์ ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ และทอตแนมฮอตสเปอร์พ่ายกับด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง โอเคนะครับผมเนี่ยเป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ